Sumatran Rhino แรดสุมาตรา ยักษ์ใหญ่ใจดีที่ใกล้จะหายไปจากโลก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Nefertytie สาระไม่ไร้สาระ เพื่อนๆ รู้ไหมคะว่า Sumatran Rhino หรือแรดสุมาตรา คือแรดที่เล็กที่สุดในโลก และเป็นหนึ่งในสายพันธุ์หายากที่สุดในโลกเช่นเดียวกัน แรดชนิดนี้เป็นสัตว์โบราณที่เหลือรอดจากยุคน้ำแข็ง พวกมันเคยกระจายตัวอยู่ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตอนนี้เหลือเพียงในเกาะสุมาตราและบอร์เนียวเท่านั้น จุดเด่นของแรดชนิดนี้คือ มีขนหยาบสีน้ำตาลแรงคลุมตัว ทำให้ดูไม่เหมือนแรดทั่วไป และชอบอยู่ในป่าดิบชื้นใกล้น้ำมากๆ เรามาลองฟังเรื่องน่าทึ่งของแรดสุมาตรากันค่ะ พวกมันเป็นแรดที่เล็กที่สุด สูงแค่ประมาณ 120 เซนติเมตร หนัก 500 ถึง 800 กิโลกรัม สืบเชื้อสายตรงจากแรดยุคน้ำแข็ง แรดชนิดนี้มีนอสองอัน ต่างจากแรดอินเดียที่มีเพียงนอเดียว พวกมันชอบลุยน้ำและขึ้นพื้นที่สูง เพื่อหาใบไม้และผลไม้ป่า กินเป็นอาหาร นักวิทยาศาสตร์บอกว่า แรดชนิดนี้มีเสียงร้องหลากหลาย หนึ่งในนั้นมีเสียงร้องคล้ายกับเสียงร้องของวาฬด้วย แรดเป็นสัตว์ที่ตั้งท้องนานสุดๆ แม่แรดตั้งท้องถึง 15 ถึง 16 เดือน กว่าจะคลอดลูกหนึ่งตัว เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แรดสุมาตราเหลือไม่ถึง 80 ตัวทั่วโลก พวกมันถูกคุกคามจากการสูญเสียถิ่นที่อยู่ และการล่าเพื่อเอานอ ถ้าเราไม่ช่วยกัน อาจได้เห็นพวกมันแค่ในหนังสือภาพหรือสารคดีเท่านั้น เราอยากชวนเพื่อนๆ ให้ช่วยกันแชร์ความรู้ ร่วมสนับสนุนโครงการอนุรักษ์ และปกป้องป่าที่เป็นบ้านของพวกมัน เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ซะเหลือเกิน ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันกับ Nefertytie สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ